สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับครูเปอีกแล้วเนาะในเรื่องของ ชนิดของรูปสี่เหลี่ยมนะคะ ชนิดของรูปสี่เหลี่ยมมีอะไรบ้าง สี่เหลี่ยมมีทั้งหมดกี่ชนิดมีอะไรบ้างนะคะ เราก็ไปดูกันเลยเนาะ นะคะ สี่เหลี่ยมชนิดที่1ก็คือ สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ คุณสมบัติของสี่เหลี่ยมจัตุรัสเป็นอย่างไรนะคะสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือด้านทุกด้านยาวเท่ากันนะคะ มุมทุกมุมมีขนาด 90 องศา ด้านตรงข้ามขนานกัน 2 คู่นะคะ ด้านตรงข้ามขนานกัน 2 คู่ ต่อไปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ลักษณะของสี่เหลี่ยมผืนผ้า จะมีด้านตรงข้ามยาวเท่ากันนะคะ มุมทุกมุมมีขนาด 90 องศา ด้านตรงข้ามขนานกันนะคะ ด้านตรงข้ามขนานกัน 2 คู่ ด้านตรงข้ามคือด้านไหน คือด้านนี้ มีขีด 2 ขีดนะคะ อันนี้คือสัญลักษณ์การเท่ากันนะคะ มีความยาวเท่ากันขีด 2 ขีดเหมือนกันนะคะด้านนี้เป็น 1 ขีดกับ 1 ขีด แสดงว่า 2 ด้านนี้ ยาวเท่ากันนะคะ ต่อนะคะ ชนิดที่ 3 ก็คือสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะ สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนจะมีคุณสมบัติคล้ายๆนะคะ คล้ายๆกันกับสี่เหลี่ยมจัตุรัส แต่ต่างกันนิดเดียวค่ะ ต่างกันตรงไหน ตรงที่มุมทุกมุมไม่เป็นมุมฉากตรงนี้นะคะ เขาบอกว่าด้านทุกด้านยาวเท่ากัน มุมทุกมุมไม่เป็นมุมฉาก ด้านตรงข้ามขนานกัน2คู่นะคะ ไม่เป็นมุมฉากนะ ต่างกันนิดเดียวกับสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ สี่เหลี่ยมต่อไป สี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะ สี่เหลี่ยมด้านขนานก็คือสี่เหลี่ยมที่มีด้านตรงข้ามยาวเท่ากัน มุมทุกมุมไม่เป็นมุมฉากนะคะ ไม่เป็นมุมฉากด้านตรงข้ามยาวขนานกัน2คู่นะคะ คล้ายกันกับคุณสมบัติของสี่เหลี่ยม ผืนผ้านะคะ ด้านขนานกับผืนผ้าคล้ายๆกันนะคะ ต่อไปสี่เหลี่ยมคางหมู สี่เหลี่ยมคางหมูนี่ลักษณะนะคะมีด้านคู่ขนาน1คู่นะคะ ด้านคู่ขนานคือคู่ไหนบ้างดูนะคะ ด้านคู่ขนานนะคะ มีคู่ขนาน1คู่นะคะ อย่างนี้เรียกว่าคู่ขนานนะคะ มีคู่ขนาน1คู่ ถามว่าสี่เหลี่ยมคางหมูมีลักษณะแตกต่างจากนี้ไหม มีนะคะ คางหมูมีได้หลายแบบนะคะ ต่อไปนะคะ สี่เหลี่ยมสุดท้ายก็คือสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะ สี่เหลี่ยมรูปว่าวเป็นอย่างไรนะคะสี่เหลี่ยมรูปว่าวก็คือด้านประชิดยาวเท่ากันเห็นไหมคะ ด้านประชิดกันยาวเท่ากันนะคะ มุมตรงข้ามมีขนาดเท่ากัน มุมตรงข้ามคือมุมไหนคือมุมนี้เนาะ สองมุมนะคะ มุมตรงข้ามยาวเท่ากัน มุมตรงข้ามมีขนาดเท่ากัน อันนี้ก็คือคุณสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมนะคะ รูปสี่เหลี่ยมมีทั้งหมด 6 ชนิดใช่ไหมคะ 6 ชนิดมีอะไรบ้าง ก็คือเริ่มตั้งแต่สี่เหลี่ยมจัตุรัส สี่เหลี่ยมผืนผ้า สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน สี่เหลี่ยมด้านขนาน สี่เหลี่ยมคางหมู และสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะหลังจากที่เราทวนกันหมดแล้วว่าชนิดของรูปสี่เหลี่ยมมีอะไรบ้าง เราก็ไปดูแบบฝึกหัดค่ะแบบฝึกหัดเขาบอกว่า จับคู่ชนิดของรูปสี่เหลี่ยมต่อไปนี้รูปที่ 1 เป็นสี่เหลี่ยมอะไรเราไม่รู้ รูปที่ 2 ถ้าลักษณะแบบนี้เป็นสี่เหลี่ยมอะไรนะคะเขามีช้อยให้คุณเลือกนะคะช้อยให้คุณเลือกก็คือรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานกับรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน เอ๊ะ สี่เหลี่ยมด้านขนานเป็นแบบไหนนะ สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเป็นอย่างไรนะนะคะให้นักเรียนลองคิดดูแป๊บหนึ่งนะคะ โอเคนะคะ สี่เหลี่ยม รูปที่ 1 ก็คือสี่เหลี่ยมรูปนี้นะคะ สี่เหลี่ยมรูปนี้ เป็นสี่เหลี่ยมอะไรคะ สี่เหลี่ยม ขนมเปียกปูนนะคะ คือมีด้านทุกด้านยาวเท่ากันนะคะ มุมไม่เป็นมุมฉากเราเรียกว่าสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะ เพราะฉะนั้นรูปที่ 2 ก็ต้องเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานใช่ไหมคะมีด้านตรงข้ามยาวเท่ากันและขนานกันนะคะ มุมทุกมุมไม่เป็นมุมฉากเราเรียกว่ารูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ชนิดของรูปสี่เหลี่ยมนะคะ ให้นักเรียนนะคะกลับไปทบทวนนะคะ ความรู้นะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มทำแบบฝึกหัดนะคะ และว่าเราจะเข้าใจไหมอะไรยังไงนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ